เก่งแบบนี้ก็มาคุมทีมเองดิ ได้มาคุมทีมแข่งกันแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกมาวัดกันว่าใครได้คะแนนเยอะกว่าแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกคือการจำลองว่าเราเป็นผู้จัดการทีมทีมหนึ่ง มีงบประมาณอยู่จำกัด และเลือกนักเตะเข้ามาเป็นตัวจริงตัวสำรอง และเป็นนักเตะจริงๆในพรีเมียร์ลีกวัดผลงานวัดสกอร์จากการเล่นจริง ๆ ในสนาม เลือกกันเองเลยนักเตะคนไหนจะผลงานดีมีประตูมีแอสซิสต์มีคลีนชีตมีเซฟแล้วก็วัดกันว่าใครเนี่ยคุมทีมมีสกอร์เยอะกว่ากัน และที่สำคัญเกมนี้เล่นฟรี แต่ผมได้สร้างลีกของผมขึ้นมาแล้ว ใครมาร่วมลีกคะแนนสูงสุดในรอบแต่ละเดือน ผมมีของรางวัลแจกให้ ใครมีทีมแล้วกดร่วมลีกของผมมา วี ศูนย์ ที ที สี่ สอง ย้ำอีกทีว่า วี ศูนย์ ที ที สี่ สอง แต่ถ้าใครยังงงโหลดแอปยังไงเล่นยังไง ผมอธิบายให้ฟังคร่าวๆครับ แอปที่ใช้เล่นชื่อว่าแอป Premier League Official App นะ โหลดได้เลยฟรีๆครับ พอโหลดเสร็จก็กรอกสมัครทุกอย่างให้เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วก็มาสร้างทีมแฟนตาซีกันในเมนูแฟนตาซี ทีมแฟนตาซีของเราจะมีงบอยู่ ร้อย ล้านปอนด์ครับ เราก็เลือกนักเตะตามตำแหน่งเลย มีตัวจริงตัวสำรองให้เลือก อันนี้ตัวอย่างทีมผมนะ แต่อย่าเลือกตามนะ ผมเลือกตามใจเนี่ย มีบรูโน่ มีอามัดเข้าไป พอสร้างเสร็จเนี่ยในเมนูแฟนตาซีมีให้กดจอยลีกแล้วก็ใส่โค้ดนี่ครับ วี ศูนย์ ที ที สี่ สอง ใส่เข้าไป และนี่คือลีกของผมครับ Fake Football Fans by จง สมาคมแฟนบอลปลอม รีบเข้ามานะ คนเริ่มเข้ามาแล้วเดี๋ยวตามคนอื่นเขาไม่ทัน คราวนี้การเชียร์พรีเมียร์ลีกก็จะไม่เหมือนเดิมนะ ไม่ได้เชียร์แค่ทีมที่เรารัก แต่ต้องไปหวังพึ่งนักเตะคนอื่นๆจากทีมอื่นๆให้ฟอร์มดีด้วย เพราะเลือกนักเตะซ้ำทีมเดียวกันได้ไม่เกิน สาม คนนะ ต้องไปหวังพึ่งนักเตะจากทีมอื่นๆกัน และที่บอกไปไอจงขอคืนกำไรให้ทุกคนนะ ใครที่ร่วมลีกแล้วก็คะแนนสูงสุดในรอบแต่ละเดือนก็จะมีรางวัลให้ รวมถึงรางวัลใหญ่จบซีซั่นว่ากัน